รู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยค่าฝุ่น PM สองจุดห้า นะขึ้นสูงมาก แล้วรู้ไหมว่าฝุ่นจิ๋วจิ๋วขนาดนี้เนี่ยอันตรายกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้นะคะ ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะ โดยเฉพาะของเด็กๆเนี่ยมากกว่าของผู้ใหญ่ซะด้วยสิ เลยต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ หนิงตอนนี้นะ สิ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือ Auswelllife Algaloil DHA นะคะ ขวดนี้นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย สกัดจากสาหร่ายทะเลเข้มข้นมีปริมาณ DHA สูงที่สุดในท้องตลาดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม ตัวนี้นะคะ นอกจากช่วยบำรุงสมองแล้วทำให้สมาธิและความจำเนี่ยดีแล้วก็ยังบำรุงในเรื่องของเซลล์ประสาทสายตา สร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ตัวนี้หนิงจะให้นิรินทานเป็นประจำทุกวันนะคะ เป็นแคปซูลรสส้มนะคะ ทานง่ายไม่คาวค่ะ ตัวนี้นะสำหรับช่วยบำรุงทั้งความจำสมองสายตาให้ร่างกายของเราไม่อ่อนเพลียมีแรงกระปรี้กระเปร่า ไม่มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้อีกต่อไปนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามวันไหนที่ค่า PM ฝุ่นไม่สูง ก็ห้ามให้ลูกขาด DHA ตัวนี้ของ Auswelllife เด็ดขาดย้ำนะคะ DHA ที่หนิงและน้องนิลินใช้ต้องเป็นของ Auswelllife Algaloil DHA เท่านั้นนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันของลูกให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ รักลูกอย่าให้ลูกขาด DHA นะคะ